สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับผมวันนี้มาส่งงานกับ Mazda 2 Skyactiv คันนี้นะครับผม ไฟเดิมลูกค้าไม่สว่างนะครับผมลูกค้าได้ตัดสินใจปรับเปลี่ยนไฟหน้าใหม่นะครับคันนี้ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนเป็น projector BI-VOX 9.1 Black Edition นะครับผมมาพร้อมกับ ballast 45 วัตต์นะครับผมพร้อมด้วยกรอบแหวน LED BM Style นะครับเดี๋ยวมาดูแสงกันว่าได้เป็นยังไง ไปเลยครับ ครับวงแหวน LED BM Style นะครับ ใหญ่ๆเต็มวงนะครับผมโลโก้ชัดเจนนะครับลูกแก้ว 9.1 Black นะครับผม ไฟต่ำครับ ไฟสูงครับ เช่นเดิมนะครับผมทางร้านเป็นไฟ xenon นะครับลูกแก้วทุกตัวเป็นสูงต่ำในตัวนะครับผมเดี๋ยวมาดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ มาโอ้เส้นคมๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ ฟิล์มลูกค้าค่อนข้างมืดนะครับผม โอเคไฟสูงครับโอ้ความสว่างในตัวรถนอกตัวรถแทบไม่ต่างกันเลยครับผม สนใจงานติดตั้งดีๆอย่างนี้นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ BT Premium Auto Xenon นะครับผมทุกสาขานะครับขอบคุณครับ